สวัสดีครับชอบกับช่างพระพลอยน้อยแล้วนี้เรามาเจอใคร
เจ๊ใครเอ่ย
มาเจอใครครับเฮ้ย
อันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ใจ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่บอกต้องให้น้อง
ต้องรอให้มานะเปิด
ขอซองเน้น้อยนึง
อยู่ในกล่องค่ะไม่
เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องอยู่ในกล่องอยู่
โอ
บอก
ในกล่องเซอร์ไพรส์ครับผม
้ยโทนสีเสื้อด้วยนะสีกล่อง
ดูเสื้อด้วยนะ
เอ้ยอันนี้หนูหนูออกมาซื้อน้ำนะคะ
ดูเสื้อด้วย
รับบทซื้อน้ำ
วันนี้
ให้น้องตาคี
แสดงว่าเราไม่ต้องซื้อใช่ไหมครับ
ตั้งใจ
ไม่ครับไม่ต้องซื้อแล้ว
วันนี้เซอร์ไพรส์นะคะไปเราไป
เดี๋ยวครับเรามาเจอใครครับเนี่ยนี่
ไปหลังเวที
นี
อ๋อสวัสดี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ไปจุดข้างรถดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปจุดข้างรถนะคะ
อุ้ยมีเซอร์ไพรส์ลูกชายอีกแล้
เซอร์ไพรส์
ว
ต้องค่ะ
หนักมาก ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหา
ใช่
แต่น้องอยู่ไหน
บักหลาเลยพี่น้อง
เห็นไหมคะบางบางบ่อกับรามคำแหงแค่ปากซอยนะคะ
มา
ไหน
แค่ปากซอยครับผม
แค่ปากซอยนะคะ
ไหนน้องอยู่ไหน
ทางนี้ค่ะแม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่ยังไม่เห็นอยู่
ทางนี้ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นอยู่นี่
ยังไม่ได้จุดใช่ปะ
ยังนี่น่าจะมี
อ๋อรถบัสมาจอดเพิ่มเหรอ
ไหน
เราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้
เอาตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เหรอ
ปักให้หน่อยดิ
เอาปักปักปัก
แล้วเราก็เดินไปข้าง
จุดเทียนเลยโบดโบด
เอาหลังรถเก่งไหม
อ่ะไป
ใกล้ๆใกล้ๆหน่อยนี่รถเก่งคันสีดำ
สวัสดีครับเกียรติ
ตรงพัดลม
เฮ้ยจุดเทียนจุดเทียน
มีค่ะ มีหมดเลย
ๆยังไม่กินกำลังเดินตาม
แม่จริงอะแม่จินน้องมานะนะคะ
เอ้ยน้องอยู่นั่นน้องเห็นแน่นอน
นี่อยู่หลังรถกระบะหลังหลังรถเก๋งนี่
เสียครับคือบอกว่าเป็นยางออมไปทางคู่นั่นไหม ให้ป่ะครับ อันนี้ครับอันนี้ครับนี่ครับออมไม่นี่ครับ
อะไรขอโทษนะคะ
ครับผมเอาเลยครับ
โอ้ขอดูหน้าเค้กหน่อย
เฮ้ย ว่าว่าจะมาให้เจ้าเลยผมจะบอกว่าออมทั้งที่ออมมาล้างเจ้า
Happy birthday น้องมานะ
มาที่ไหนมาที่ไหนเดี๋ยวสิเป้าเองขออยากได้ป่ะ
แต่เราจะมาก็จะมาหาเจ้าเลย
ขออยากได้อะไร
ขออนุญาตไปข้ามเนอร์
อุ้ยตื่นเต้นจัง
เขาเนี่ยไปเราบอก
อุ้ยสั่น
มือสั่น
เขาเนี่ยไปเรา
อุ้ยสั่น
เชื่อไหมสั่นนะเนี่ยดู
เราไม่ได้เพิ่
ดูมือนั่นน่ะ
อุ้ยสั่นเนอะ
กินจะดี
อุ้ยอาจารย์เราตีแล้วเกิดที่ไว้มาจัดัให้เราบ่เนาะ
Happy birthday นะคร บ
อืม
มาไหมนี่มาไหมมาไหมงวันนี้อุ้ย
จานไหนวะจังซี่ปะเนาะ
เนาะคนขับรถจะมีบ่เนาะคนขับรถเทียนนนี่ไหมที่
ไม่ใช่
แม่นครับ
ว่าได้น้ำเขาบ่เนาะวะ
แม่น
มันจะอันนี้ไหมเนี่ยทำไม
โอ้ยเนาะพี่น้องเด้อวัดเกิดเราบ่ได้กันบ่ละเบียร์บุละลังบ่ละพวกเรา
เอา ตัว
อืม
อาจารย์เราดีเนาะ
โอ้ยใจเย็นๆนะ
เอฟซีตัดให้ได้เลย
สั้นไหมนี่
สั่นแล้ว
ฮอตดี้ไปใส่แล้วฮอตดี้ยังมามาเลย
พี่เขาดิ
พอดีไปข้างนอกเจ้าเจ้าสิเป่าก้อนหมูเลยบ่เนี่ย
ฮอตดี้ไปเก็บมัน เพราะว่าให้ย่างผ่านกันมาอยู่
โอ้
บอกไปไปเห็นสถานการณ์ก่อนเรื่องสถานการณ์ข้างนอก
มันไม่ มันลมไหม
คือไปมันเกิดน้อง
ไม่ได้ไหม
ไปจุดข้างหน้ากันเนาะแต่ว่าถือเค้กไปก็ได้
ไปจุดกับน้อง
มากไหนเนี่ย
ไม่ปักก่อนปักก่อนปักก่อนเลย
ขับมาเอง ขับรถมาเองเลยจากบางบ่อเลย
สั่นไหมนี่
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
อ่ะ
ห้องเดียวบ่ไกล
เก็บนะ
อันหนึ่งสองสาม
เลยเมื่อเมื่อไหร่คอยไปบางบ่อคอย
เอาเอานี่ออกไหมเอาออกก่อนไหม
ไปนี้มาก่อนเลยคอยไปคอยอยากก็ตีกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คนหลายครั้งมาก
อยากก็ตีกันมันตีกันอีหลีวะ
คลิปนี้ก็จะแบบ
รถแป๊บเดียวเจ้าหน้าที่หลาย
ยาวๆหน่อยนะคะ แล้วแบบแล้วก็แบบยังไงอะสั่นด้วย
จะบอกว่าสั่นมากเลย ตื่นเต้นเชื่อไหม
อ่า แล้วก็สั่นด้วยนะคะอืมประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้
มีคนมือสั่นครับผม
หนัก
ได้บ่เนี่ยจุดได้บ่เธอ
ไหนล่ะ
มาถ่ายกับบ่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาอีกนะเอาอีกนะ เอาอีกนะเอาอีกนะ เอาอีกนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday to you Happy birthday to you จุดกับบติด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
เมื่อกี้มันไม่ติดอะไฟแช็กอยู่
มันไม่ติดอ่ะ
บ่เป็นหยังออธิษฐานเอาบ่ต้องจุดก็ได้
ติดใหม่ได้ไหมอะติดใหม่ได้ไหมติดใหม่ได้ไหมแม่ติดใหม่ได้ไหม
สมมติว่าเป่า
จุดใหม่เลยนะ
นี่แหละพี่น้องความคิดฮอดคิดถึงจากบางบ่อก็ใกล้แค่ปากซอย
แมน ใช่ครับ บางบ่อรามคำแหงแค่ปากซอยจริงๆ
ถึงถึงจะอยู่ไกลก็เหมือนแค่ปากซอยนะลูกนะ
นะครับ ความหาของพอไกลนะคะแม่จิ
โอ้ยสารคามแม่จินแล้วยังไปมาแล้ว
แมนบอ
ซ้ำนี่ใกล้นิดเดียว
อารามบ่แล้วนี่ลูก
แมนเสื้อผ้าอีหลีได้ไปมือไปเปิดวงก็ได้
แม่
เอ้านึกว่าเอ้า
บอกว่าจะได้บ้างบอลูก
ป้าด
อุ้ยซันแม่ลูก
มาอะไรอีหลี
นึกว่าสิบ่มา
สารโอ้ย
อีกยังกระสันไปหมดเลยเธอ
พาไปได้เป็นนี่
ไอ้แคทเอากล้องมาถ่ายรูปไหมเนี่ย
สารคามลบบุรีนางก็ไปครับ
ตื่นเต้นมากเลย บ่มาจากไหนเนาะมือนี่
แบตเบอร์เตีย
บ่มาก็ต้องมาค่ะ
เอากล้องในถ่ายรูปนอก
อืม
อันนี้อันนี้ก็ได้
อ๋อนี่
ขอให้ลูกปังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
กดเลยกดถ่ายไปนำลูก กดถ่ายไปด้วยเลย
อยู่ดีมีแห้ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
งานเขาเลยวะกีฬาเขา
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ได้ได้ พวงมาลัยหลายก็เก่า
ให้เจ้าลอยอองลอง
สาธุ
คือบังไฟ
อ่าสาธุเอาละ
ซื้อมีชื่อเสียงโด่งดัง
มาหลายเจ็ดแล้วเนี่ยเจ็ดเต็มแล้ว
เกียรตินะครับอ่ะ อันนี้ของขวัญ
อ๋อเซอร์ไพรส์
ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า แต่แม่ตั้งใจทำให้
เซอร์ไพรส์แล้วลูกนะ
เปิดเลยไหม
เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
อยากเห็นคือกัน
อันนี้พ่อกับแม่จัดให้
พ่อกับแม่ตั้งใจทำให้มากเลย แต่ไม่รู้ลูกจะชอบหรือเปล่า
มานะต้องมานะต้อง
โอ้ยยังไงยัง
ต้องอึ้งใช่ไหม
ใช้วันนี้อ่าเอาเบิ้งครับพี่น้อง
เอา ปาด
อย่างน้อยมัน
ดูดู
คืองามเถอะ
ดูพวกเรา
เฮ้ย
ดูพวกเราซื้ออะไรมาให้บักล่ะ เปิด
เก็บเบิ้งทีเดียว
เปิด
เฮ้ยลุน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 
เอ้ยไม่ต้องแอบ
อุ้ย
เอ้ยดู
อะไร อุ้ยก็เป็นกระสัน
ดูเจ้าของวันเกิดชอบหรือเปล่า
ลูกไห้ได้ลูกไห้ได้
จำได้ไหมที่แม่ถามว่าชอบหรือ
จำได้อยู่
เออ
เปล่าใช่
เอ้ยดูดู
คืออะไร
ดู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 คืออะไร
ว้า ว
คืนนี้ต้องใช้งานแล้วล่ะ
ยังไงยังไงยังไงเลยยังไง
อ่าใส่ใส่พวกแน่พวกแน่
ดูเจ้าของ
ผู้ขา
โอ้
ว
ย
เอา
ว้าว
เพิ่นอยากได้เลยค่ะ
นั่นน่ะ
อ่าเพิ่นอยากได้
รวมทุนรวมทุนรวมทุน
กูอยากได้ก็อยากได้อยากได้ลูก
เพิ่นยังอยากได้แล้วโดนแล้ว
นี่นะครับ คืนนี้ต้องใช้
ไม่วันนั้นถามอยู่ว่าชอบไหมถามว่าชอบจัดเลยตั้งแต่วันนั้น
จับเลยเหรอทำไมได้เร็วจัง
อืม
สวยมากเลยใส่พิเศษ
คุณแกงใส่สินใส่สายด้วยนี่
เฮ้ย
ก็คือต้องทันวันที่สิบ
สั่งตรงจากอุบลผมได้เนี่ย
นี่เห็นไหม
อ่า
ต้องทันวันที่สิบไงลูก
จะไม่เจอ
ตั้งแต่วันนั้นแหละ
แมน
นี่
อ่
แล้วสวย
เป็นไดเป็นได
า
เป็นไหนลูกไปไหนลูกไปไหน
ไหนไหนหันหน้า
หันหน้ามาก็ได้หันหันหน้า
ครับ
อย่าหายนะลูกอย่าหายนะ
ว่าหา
หายเลยหรือบ้าง
ฟ้า
ที่เป็นลี่ให้ผู้เดียวเราไม่อยากให้
ไม่ลองชัวร์ เพราะว่าแม่แม่สั่งตัดไซส์หนูนั่นแหละถามมาแคทแล้ว
คนเราเป็นลูกผู้ชายไม่ร้องไห้
อ่า
ร้องไห้ได้ดีใจก็ร้องไห้ได้
เออ
แคทนั่นแหละ
เฮ้ย ได
ดูเป็นไง
้
พอดีวะ
เป็นไงโอ้ย
ได้ได้
ไปปื้ย
พอดี พอได้พอดีพอดี
ได้แล้ว หน้าเขากับกางเกงพอดีเลย
สุดขาวแล้วมัน
เออ
บริสุทธิ์ไงลูกขาวบริสุทธิ์ไงอ่ะเดิน
นี่ เจ้าก่อนก็ไหนเจ้าก่อนก็ไหน
ชอบบอบลูแม่
ชอบ
ชอบบอ
สวย
ที่ถามวันนั้นแหละ
เขาได้สวย
จริงๆก็สวย
พอดีเลยลูกรองเท้า
แต่กางเกงนะไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะ
ได้
ได
ใหญ่ๆครับ
้
ไม่ไม่ถามไซส์อาแคทมาแล้ว
เอา เอายาวไว้ไหมคะ
ยาวไว้ก่อน
เอ๊ะได้เพิ่มไซส์ไหมคะเออใช่
เอาเพิ่มเพิ่มยาวอีก
ใช่ เพราะว่าเขาสูงขึ้นมาก
อ่าธรรมดาเด็กต้องเริ่มตบโต
ได้ได้
อุ้ยอ้ายพอดีเลยขากางเกงน่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแก้ได้
พอดีเลย
แก้ได้ลูกนะแก้ได้นะ
อุ้ยสวยมากเลยกางเกง
อือหือเข้าชุดครับโอ้ขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ขึ้นไฟด้วย
อันนี้ขึ้นไฟด้วยนะ
หวยเหลือแม่แม่ไปเถอะ
ใช่โอ๊ยดีใจตื่นเต้นหนูสั่นหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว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 
นี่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 
เดี๋ยวจะบอก
สั่นไหม
ขอบคุณนะครับแม่
มี
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ต้นยางนะ
ค่ะครับชอบไหม
ครับ
ชอบ
แม่ชอบลูกชอบแม่ก็ดีใจแล้ว
บ่ขึ้นว่าสิบ่ขึ้นว่าสิฟังเร็วขนาดนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้
เอ้า
คิวรัดคิวค่ะ
แบบมันแบบ เนาะ
รัดคิวค่ะค่ะ
รัดคิวเลย
รัดคิวครับ
ใช่
ไม่
VIP ครับ VIP
ต้องให้ทันวันที่สิบ
พี่จิต ไม่มีใครทำได้นะ
ต้องขอบคุณร้านเขาด้วยนะเนี่ยที่
ส่งตรงมาจากส่งตรงมาจาก
คะแบบนี้
รัดคิว
อุบล
อ่
รัดคิวใช่ค่ะ
ครับผม
อุบล
าแอดมินบอก
ร้านร้านชื่ออะไรนะอุบล
ที่ที่เอ่ยบอก
บอก
อ้าว
มันบ่มี
แม่ที่จะบอกแม่นบอก
จำชื่อร้านไม่ได้
จำจำหลังไปแล้วบ่
ก็คือที่แพร่กษาค่ะน้องว่าชอบไหมก็จัดเลยค่ะ
โอ้ยแม่หนิงทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ใช
ขอบคุณนะคะ
โอเคตั้งใจมากเลยจะทำให้จะได้ไปต่อยอด
่
ปังปังคืนนี้แหละ
ทำเงินต่อไป โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปไปไป
บางบ่ออยู่ไกลแค่ไหนรามคำแหงก็แค่ปากซอยนะค
เดี๋ยวไปอาไห่ผู้เดียวดอก
บ่ไกลบ่ไกล
ะ
เดี๋ยว
ขึ้นทางด่วนมา
ไปฮักไอให้อาไห่ผู้เดียวดอกลูกว่า
อาคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทด้วยพี่น้อง
โอ้ย
ใครแม่แม่ทุกคนครับ
ค่ะก็ขอบคุณแม่ๆนะคะครับ
มากินข้าวปุ้นก่อนนะเอาให้ข้าว
ครับ
กิน
ปุ้นให้กิน
มีข้าวปุ้นด้วยครับผม
ที่กระปุ่นมาเลย
สวัสดีแม่หนิงด้วยครับผมแม่หนิงเงียบเลยนะ
คุณอาจจะ อา ดได้กินน้ำหรือยัง
วันนี้จากเพจเพจ FC สาวน้อยนะครับ
โอเคครับ
วันนี้มีเสื้อทีมครับ
กีฬาสีนะคะเสื้อสีสีน้ำเงิน
กีฬาสีครับกีฬาสี สวัสดีคน
ไปเอามาแม่ว่าไหนน้ำมูอยู่นี่
คนรอ สวัสดีคนรอก่อน
อยากว่าเห็นเสือก็ไม่ได้เสือเลย
สวัสดีคนรอก่อน
อยากใส่แล้วอ่ะ
เครียดอะไรอยากใส่แล้วผมก็มู
โอเคครับครับผมยินดีให้ครับสุขภาพ
กินนะคะ
อุ้ยมาแต่ใส่นี่ อุ้ย เนเวอร์มาแล้ว
เอ้าพี่ธนดลคนหล่ออีกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่เอาหรือเปล่าแม่
ใช่ไหมเจอกันอีกแล้ว
เอาจักจิ้งเอาออกอีกเย้าหลายพะนั้น
พาดขอบคุณ
เจอกัน
มึงมันอีก
เอาเอากะทิลูกเอากะทิ
โอเคจ้า คลิปนี้ขอฝากกันไปสักนี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
ไหนบอกคุณป้า